งานเสร็จแล้ว เรียบร้อยเจียแล้วโอ้โห สวัสดีครับราชการฝันของเรา นี่อยู่ ตอนนี้งานผมเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วผมไม่มีงานค้างคาเหลือแล้วนะ ตอนนี้งานคืองานโปรเจกต์อะไรผมนี่เสร็จแล้วทุกคน นี่ผมเลยมีเวลาเล่น นะครับวันนี้สำหรับเล่นแค่แต่ที่ผมอัดอั้นตัวนั้นแค่ไม่คลาย โอเคตอนนี้มีเวลาแล้วแต่ตอนนี้ยังใช่ไม่คลายผมนี่ผมเจอ Game น่าสนใจมา Game นึง Game Rise of Incarnates นะครับอ่านถูกเปล่าไม่ใช่นะ เป็น Game ฟรีของ Bandit นะครับเกมค่อยกับที่ทำ Dark Souls นะนี่ผมรู้เล่นน่าสนใจมากเลยก็เลยลองมาฟรีครับผมรู้ Game นี้ออกมาก่อนนะ แล้วจะอะไรได้ เดี๋ยวเราไปครับผมนี่ก็โหลดตามแป๊บนึงครับผม <laughs> ส่ง6วันนี้ครับ จะมาเล่นยาวเลย อาจจะเล่นยาวเลยผมว่าแบบตอนนี้ผมเริ่มมีไฟที่จะลองเขียนยาวครับผม คือช่วงเช้าก็โอเคแคสไปเล่นไปครับ นี่ผมจะเวลาเขียนยาวเนี้ยอาจจะไม่ผมเห็นเล่นโดต้าครับช่วงนี้ จะได้ช่วงเช้ากับคนอื่นนะ <coughs> ยังไงพอเลยมากกว่า คือผม อย่างนี้นะ <laughs> ก็ เวลาเสร็จแล้ว ก็เลยขอเปิดจาก Game ใหม่หน่อยผมตอนนั้นทำงานไปก็นั่งลงเจ้านี้ไปครับเพราะ น่าสนใจดี Game ที่ผมเล่นอยู่ด้วยก็ลองโหลดเล่นดู ใจ Game ฟรีซะด้วยเห็นบอกเลยกับกันดั้มอ้าวชอบครับสิผมมาเยอะแล้วกันดั้มยิ่งฝักเสากันดั้มด้วยชอบนะ ก็แค่นี้ทำ Game กันดั้มเหมือนกันผม เพราะว่าสมัยเพทูแล้ว Game ของค่ายเบนเดียนะฮะ ผมมาเด้งซะแล้วครับ อือหือ อือหือ
Every generation thinks it is immune to war. Every generation is as foolish
อื อภาพนี้ไม่เกรงใจเครื่องผมเลย
as the last.
มันเป็นช่วงหลังพ่อนะพอจะฟังอยู่นะไม่ซับออกอีก
Are willing to a chaos that predates their existence. They bear witness to a conflict
นี่เป็นตุ๊กตุ๊กสาราชูครับ
so ferocious it has the potential
เพราะเกมญี่ปุ่นตัวชุดมาแก่นะครับก็เคยเล่น
all.
Game อยู่มา นี่เป็นตัวเราจะได้เล่นนะ
War is not a choice. It is inevitable.
อ้าว SP ผมใช่ไหมถ้าผมเดานะ UT นี่ค่ะไม่ไงเหมือนคล้ายๆกันดั้มจริงด้วย อ๋อ ครับชัดแล้วเนี่ย เออ อ๋อค่าสปีดค่าหมดก็ครับเฮ้ยแกเล่นคล้ายๆกันดั้มจริงด้วย โอ้แล้วเป็นเปลี่ยนเป้าใช่ไม่ใช่ฮะ ผมใช้จอเล่นอ่ะ อ๋อ V I V ตัวเปลี่ยนครับผม นี่เป็นกระสุนมีหมดด้วยนะ โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ มันโดนอัดแล้วไฟกันแดงงอได้ อ๋อเนี่ยผม A ฮะผม A ผม อะไรอีก บน Y หรือปุ่ม W ขวาซ้ายขวา Y ล่าง Y Y อย่างเดียวอ๋อเป็นคอมโบฟันนะครับผม ดูผมจอยผมเป็นจอยนะ นี่ผมยิงไงเนี่ย ว้าว้า นี่อ๋อผมมีแปลงร่างเนี่ยครับ ตัดตัวข้างตัวนี้มั้ง เดี๋ยวโหแป๊บเดียวคือล่างล่ะ เกมนี้เหมือนกันดั้มจริงครับผมแค่วันนี้เป็นมุมมองของคนบ้างนะ ผมปกติเล่นผมจะใส่ดาบมากกว่า Action มากเลย เกมนี้ใครสองกันดั้มน่าจะชอบครับ ไม่รู้กันดั้มไม่ใช่คนมากมาก วิน น่าซื้อทุกคอแน่เลย Achievement ปลดล็อกแล้ว นี่เป็นโหมดต่อไปคือนะ RP อ๋อ RP คือกันนะครับ LB คือเปลี่ยนตัวครับ RP คือกันนะ RP และ X อ๋อนี่ไงถ้าขึ้นหน้าผมเจอแล้ว ไม่หรือไปนี่คนจะกันทำไม่มีนิด
Where you going?
R B R B R B มัน แปลว่าเปิดพลังด้วยอ๋อ ฮะ นี่ขวาวอยนะ R P คือการนะครับ
Nice try.
เป็นเสียบนะครับผมโอ๊ย Dash attack ปกติ dash attack อุ้ย นี่หมดสึกนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ผม โดน ไฟจอยโดนนะครับ ไปจับต่อไปครับนะ ฮะอะไร
Take that! Chill out, why don't you? Watch out! Now it's the last one.
นะครับผมผ่านละ F3 เพื่อนเลยโอเคผมข้ามเลยนะ ไปรับสามเลยนะผม พอเล่นจริงผมไม่ได้ใจมากหรอกผมใจมากพอเล่นจริงผมน่าจะใจมาก โอเคต่อไปเลย อาชีเมนปลดแอก ก็ปลูกพร้อมกันนะครับผม ไปก่อนอ่ะ R P X คอมโบจริงครับผม ตัวก็เหมือนกันเลยครับเพราะว่าคือแบบคอมโบ
Nice try. It's on now.
อ๋ออะไรกันอ๋อ ล็อก จะ โอ้ เอาผมลืมแบงค์แล้วนะยัง
I can't believe this.
ครับ โอ้โหนะครับ ล็อกทำแล้วนะนี่ โอ้โหชิมไม่อย่างง่ายดายเลยครับเกมนี้ แต่ผม ฟรีไฟ22 ชั่วโมง ทุกวันแค่จะบอกว่าต้องซื้อ อ๋อครับผมโอ้ยังไงก่อนนะ ว่าเคาน์เตอร์ต้องอยู่หลังซื้อหน้าเลย เออ ชิโร่ เอออะไร เดี๋ยวนี้ครับใครไม่ได้ไม่น่าจะหนุกนะ โอเคเอาครับผมอ่ะ สุดเลยครับ ไป6 วันโอเค อ้าวอ้าว โอ้ เป็นผิดละ ผมก็โอเคนะ โอ้ยซอมบี้ฮ่า ไม่ยอมเย่ผมยิ่งแผลซอมบี้ โอ้ อ่าฮะ มันเป็นเตาแกะที่โรคจิตมากแน่ๆ โอ้โหเลขสอง ไปรับตังค์ให้ไปซื้อฮีโร่หรือตัวความเล่นของผมนี่เกมอะไรชอบอย่างนี้นะ สตอรี่เลย เอามาไว้ชีละ เดี๋ยวว่าที่สโตร์ดูนะ ไม่มีที่ฮีโร่ซื้อนะ ไม่ได้ตังค์อ๋อเนี่ยเจอจะ เป็นตังค์นะให้เขาดูไฟเตอร์ก่อนนะ ง่ายเลยนะ ตัวอย่าง character นะ ไม่แต่ข้อนี้ อ่ะ อ้าวเฮ้ยแล้วคนไม่มีบัตรอย่างผมทำไงอ่ะ มี skin ด้วย เนี่ย product อ๋อผม ความเท่สินะ เอ แม่ โอ้ ไว้ผมมากเลยอย่างนี้ อ๋อเป็น ให้ผมเรียกว่าคนไม่มีบัตรอ่ะ ทำไง ซื้อผมต้องใช้บัตรพี่ซื้ออยู่เลย เพราะว่าเติมอีก แล้วเติมได้พีไม่ได้ อ้าว มาไปบูดิอ้าวหรือว่าต้องเรียกคนลองเรื่องของสไตล์ผมมีเวลาเล่นแค่6 วันเองอ่ะ ถ้าเป็นสัปดาห์สัปดาห์แน่เลย ไม่สายยิงสินะ โอเคลองฝึกตัวนะครับลานี่ตัว แค่ผมต้องลองต้องไม่ฟรีเดียวเลยนะ แล้วนี่เป็นพ่อมดนะครับ รวมแรงแค่โซ่แล้ว ชัดเลย แล้วสายเวทมนต์ โอ้โหยังไงผม นี่ก็ไปฝ่าย ไอ้เรื่องนี้มันมีซีโร่ชัด
Stop this nonsense. I must do this.
อ๋อเปลี่ยนฟอร์มด้วยแหละ
Be still.
You try my patience. Not yet. It's too late.
นี่หมดฟันนะครับผม
That is enough. Listen to reason.
นี่มาใส่คอมโบชัด
Now surrender.
แค่พอให้ครับต่อไปจริงๆละ อ๋อนี่รอก่อนนะผมโอเค
Now surrender.
เอ๊ยยังไงเนี่ย วิธีแล้วเนี่ย อ๋อครับเบอร์3นะผมได้เอ็นที่ ครับพอแล้วกันเพราะว่า เราไป ก็จะเข้าทียังไง อ่า ผมมีเฟซด้วยอ่ะแล้วผมจะฆ่าไอพียังไง บอกต้องเติมเนี่ย ผมยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมลองทำภารกิจเสร็จแล้วกัน โอดิน ฟอร์มได้นี่ผมชอบเลยพวกฟิตฟอร์มได้เนี่ย เดี๋ยวในวิดีโอนี้เราจะเป็นทดสอบหาที่มติแล้วจะลองมาหัดกันดูเล่นกันดูครับผมนี่ผมจะให้เขาขับเลยนะ เพราะแต่ผมชอบนะมันถึงกันดั้มเลยอะ วาโซดีมากเกมนี้ยอมรับเลยเกมวาโซดีมากแต่ทำไมเป็นตัวฟรีอยู่ล่ะ ไม่ผมจะทำไมได้ถาวรนี่แหละครับ จะหา เฮ้ลุยกัน
Perhaps you need psychiatric treatment. Stay away. You are so
นี่เวอร์พลังวุ้นเซี่ยว เอาเดี๋ยวกายตรงนี้ อ๋อคุณระเบิด
You brought this on yourself.
นี่ผมล่างนี้กว่า
It's almost time. Stop this nonsense.
ไม่ชอบของกันอยู่ไหน โอ้ ไม่ได้ของกัน งั้นก็ผิดล่าเลย นี่
Must resort to force.
นี่ดาบพิฆาตโลกามิน
I must resort.
ชนะ ครับผมเจอผมโทนใจละ ตัวเป็นฟอร์มได้ผมชอบ
Your injuries are too great to be useful to
เยอะครับ ผมไม่รู้ทำไงผมจะเข้าโหมดเว็บ PVP ได้ ว่า โอ้โหถ้าผมตอนเกมนี้คนจะเล่นยังเล่นกันน้อยนะครับ เพราะคนโซโล่เยอะ แกไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ เฮ้ ไงเนี่ยงั้นผมจะซื้อคาแรคเตอร์ไง สอดเจอที่ใช่แล้วอ่ะ เนี่ย อ๋อ ทำไงอ่ะอยากได้อ่ะ รู้แล้วจะให้ทำไงอ่ะ ถ้าผมมีปัญญา ทุกคนเหรอ คือคนเขาเล่นคันนี้อีก เป็นแล้วแบบว่าเกมแล้วใช้คนคืนอย่างเกม คือละ ซีเมนต์มันปลดชีเมนต์ไปเรื่อย ครับไม่เป็นไรครับวันนี้ ก็เลยเก็บไว้ต้องเล่นนะต้องเล่นแค่เบื่อนะ แล้วเดี๋ยวเจอใหม่เขียนหน้าผมโอเคเสร็จปลดปล่อยเกมโดนมากแต่คือไม่ซื้อไฟเตอร์นะขอแค่ซื้อที่ซื้อไฟเตอร์ได้ผมจะมีไว้เล่นได้ครับ ไปเกมออนไลน์นะครับเจอใหม่อยู่หน้าครับสวัสดีครับ